สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วนะคะ ทางช่อง Warunee Channel วันนี้ก้อยจะมาทำดอกกุหลาบ บานให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ดอกกุหลาบติดเสื้อ ก็เลย อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ ว่าทำกันยังไง สำหรับผ้าตัวนี้นะคะ เป็นผ้าแก้ว ก็จะตัดอยู่ที่4นิ้วนะคะ ความกว้างก็ตัดอยู่ที่4นิ้ว ความยาวจะอยู่ที่ 25 นิ้วค่ะ เป็นผ้าเกรนเฉลียง 45 องศานะคะ ต้องเป็นผ้าเฉลียงเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำดอกไม้สวย และเวลาตัดก็จะทบอย่างนี้ค่ะ ก็จะทบผ้าเข้ามา มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2 นิ้วเนาะ ประมาณนี้ประมาณ 2 นิ้ว ก็จะตัดโค้ง ตัดเข้าโค้งอย่างนี้ค่ะ ตัดเข้าโค้ง ความยาวก็จะอยู่ที่ 25 นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็ทำอยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ จะทำยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตัดกว้างออกมาเยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วถ้าเราอยากได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆนะคะ เราต้องตัดผ้าออกไปให้กว้างหน่อยแล้วก็ยาวขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ ไปเริ่มเย็บด้ายคู่นะคะ เดิน2เส้นพับเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ พับเข้ามาแล้วก็จะเริ่มเย็บตรงนี้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไหนๆก็จะทำดอกไม้แล้ว ก็เลย ทำให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่า ปรับด้ายให้ห่างนะคะ เดินด้ายห่าง ปรับฝีจักรให้ห่างเลยค่ะ จะได้รูดง่ายหน่อย เดิน2เส้น นี่4นิ้วแล้วทบเข้ามาก็จะเหลือ2นิ้ว นี่เผื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อยเผื่อ ดอกไม่ใหญ่มากค่ะ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ พอถึงมุม เราก็เลี้ยวเลยค่ะ เราไม่ต้องเดิน ให้สุดนะคะ เราเลี้ยวก่อน เลี้ยวเพื่อที่มาวนอีกเส้นหนึ่ง มันจะได้เป็น2เส้นเนาะ นี่ค่ะ เดินเส้นห่างนะคะ จะพยายามทำชัดๆให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเดินรูด นี่ค่ะ ได้ที่เรา2เส้นนะคะ ตรงมุมนี้ เราก็จะเดินเลี้ยวอย่างนี้นะคะ เราก็จะเดินรูด ทำยังไงดอกกุหลาบถึงจะออกมาบาน ดอกเคยทำลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นดอกกุหลาบตูมแล้วค่อยบาน อันนี้ก็จะทำแบบว่าลูกค้าอยากได้บานๆก็เลยจะทำให้เพื่อนๆดูใหม่ เดินรูดเลยค่ะ เดินรูดให้แน่นนะคะ ดอกไม้ถึงจะบาน ถึงจะออกมาบาน เดินให้แน่นเลยค่ะ เดินรูดให้แน่นเลยค่ะ มาเดินรูดเขาให้แน่นๆ ดึงรูดค่ะพูดผิดขอโทษทีค่ะกราบขอโทษที นี่ค่ะเราก็จะ ดึงรูดเข้าให้แน่นหน่อย มองเห็นกันนะคะ จะ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำให้เพื่อนๆเห็นให้ชัดๆนะคะ นี่ค่ะเดินรูดอย่างนี้ค่ะ รูดให้แน่นเลยค่ะเกลี่ยเข้าให้แน่นเลย ได้แล้วค่ะนี่ค่ะรูดให้ชิดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพันดอก พอเรารูดให้ชิดเสร็จเนี่ย เขาก็จะ เวลาเราพันเนี่ยเขาก็จะเริ่มบานตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะนี่ค่ะ ม้วนเข้าไปเลยค่ะม้วนเข้าไป กดเข้าก่อน เราใช้มือกด นี่ค่ะ กดเข้าไป ดอกเขาก็จะบานแฉ่ง ลูกค้าชอบบานๆค่ะดอกนี้ เขาไม่ชอบดอกกุหลาบตูม ก้อยก็เลยจะ ทำให้ อย่างที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ได้เส้นที่เราพอเราม้วนเข้าพันเข้าไปเสร็จแล้วนะคะเนี่ยได้รูปที่เขาดึงเราดึงออกมาเนี่ยเราก็จะใช้ตรงนี้แหละพันขาเข้าไว้ก่อน พันเข้าไว้ก่อนนะคะเนี่ยพันขาเข้าไว้ก่อน เขาจะได้ไม่แตกออกมา นี่ค่ะเราก็จะได้ มันก็จะบานแฉ่งอย่างนี้นะคะสำหรับดอกกุหลาบบานๆนะคะเราจะรูด ให้แน่นให้ชิดเลยค่ะทุกส่วนของเนื้อผ้ารูดให้ชิดเลยค่ะนี่ค่ะ พอเราพันขาเข้าไว้เราก็จะใช้ด้ายกลึงค่ะ ร้อยด้าย คู่นะคะแล้วก็รวบดอกเข้าไว้ก่อนเราก็จะกลึงแล้ว เราจะกลึงเขาเอาไว้เพื่อความแข็งแรงของดอกกุหลาบเขาจะได้ไม่แตกนะคะ นี่ค่ะ ซ้ายทีขวาทีสัก3 รอบ4 รอบให้แน่นๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยด้ายเข็มนี้ไว้เรายังไม่ต้องตัดออกหรอก ไม่ต้องตัดนะคะทีนี้เราก็จะมาแต่งขาเขา ขาเขายาวไปเนาะ เราต้องตัด ค่อยๆตัดเขาออกนะคะอย่าให้ตัดถึงเส้นด้ายที่เรากลึงนะคะ ถ้าตัดเส้นด้ายที่เรากลึงเขาจะแตกออกไปหมดเลยนี่เขาจะอยู่ละนะคะ ดอกกุหลาบ เราตัดขาเขาแต่งขาเขา ให้เขาสั้น เวลาติดเสื้อจะได้ไม่ดูแบบ ขยกขยเยก เนาะ ค่อยๆค่อยๆเจียนเขาออกนะคะ พระแก้วก็จะทำดอกไม้ง่ายง่ายหน่อย พระแก้วก็จะบางๆแล้วก็จะมีความแข็งตัวยืดหยุ่นแข็งผ้าเขาจะแข็งๆหน่อยแต่บางแต่แข็งกระเด้งกระเด้งหน่อยค่ะ ก้อยก็พูดผิดเนาะ อันไหนที่ว่ามันไม่ดีตรงไหนที่ว่ามันแตกออกแล้วก็มากลึงเข้าหน่อย เอาชนิดที่แบบว่าลูกค้าใส่เสื้อขาดดอกไม้ก็ยังสวยอยู่เนาะ นี่ค่ะ ตัดออกไป พอทำเสร็จแล้วก็จะมาแต่งขาเขาแล้วนะคะเราจะเก็บความเรียบร้อยเขา เก็บรายละเอียด เอาเศษผ้า ตัดวงกลม วงกลมให้เท่าประมาณขาดอกไม้เมื่อกี้นะคะที่เราเจียน ก็ตัดเขา เพื่อที่จะมาพับเก็บสอยตรงขาดอกไม้นี่ค่ะ เห็นไหมคะขาดอกไม้เนาะ เนี่ย เราจะพับเก็บความเรียบร้อย ให้เขาดูเรียบร้อย จะได้ไม่ต้องเห็นตะเข็บ ดอกไม้เราทำเสร็จแล้วนะไปปักมุกติดหรือว่าปักเลื่อมตรงดอกเขาตามดอกที่เราไปพันเกลียวเข้าไปนะสวยค่ะวับวับแวมแวม สวยนี่ค่ะเพื่อนๆนำไป ทำให้ลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะอีกแบบหนึ่งที่เขาทำติดกัน3ดอก ดอกเล็กดอกใหญ่แต่ถ้าเราอยากได้ดอกเล็กนะคะตัดผ้า ความยาวให้น้อยลงความกว้างของผ้าก็น้อยลง ทำแบบไล่เลี่ยกันนะคะดอกไม้อ่ะก็จะสวย พ่อแม่ลูก <laughs> ก็ทำมาค่อนข้างเยอะค่ะดอกไม้ สมัยก่อนไม่มีคนสอนด้วยเนาะ เดี๋ยวนี้จะมี YouTube อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราเก็บขาดอกไม้เข้าให้เรียบร้อยนะคะ แต่ส่วนมากเลยเราดูงานขายที่เขาทำเขาจะไม่เก็บขาแต่นี่เราเป็นงานตัดไงคะเป็นงานสั่งตัดของลูกค้าแล้วต้องทำให้เรียบร้อยงานเราต้องออกมาสวย นี่ค่ะเป็นดอกกุหลาบดอกบานนะคะเขาก็จะออกมาลักษณะนี้ นี่ค่ะ ทำหลายๆดอกแล้วก็มาติดหลายๆดอกชนกันค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะดอกกุหลาบง่ายๆเทคนิคดีๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆคนอื่นเขาก็จะได้ทำตามหรือว่านำเอาไปใช้ ทำตกแต่งเสื้อให้ลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ